สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม แรงนี้พ่อใหญ่ชายกับสีผ้าพี่ผ้าน้องมา ใส่เบ็ดคือเก่าครับผม ยามเก่าแต่มื้อคืนนี่ละ <laughs> มื้อคืนนี่มาใส่กับใส่ไม้น้ำแกง นี่แหละครับไม้นี่มื้อนี้ก็มาซ้ำไม้เก่าครับพี่น้องผม ไปซ่อมเบ็ดมา เบ็ดที่มันชำรุดล่ะครับผมไปซ่อมเพิ่มมามื้อนี้มากับเบ็ดหกสิบเก้าหลังครับผม มื้อคืนบ่พอหกสิบหลัง มากับเงียใส่เดือนคือเก่าครับพี่น้องผม มื้อวานเอาเงียปูมาใส่น้ำโลกนี้จากเงียปูเงียปู เขินโคกเถือเลอหอยเกิ้งเดิงอยู่ทั้งอากาศพุ่นครับผม <laughs> กับบ่หมันได้อย่างแต่เงียใส่เดือนครับผม มามาพี่น้องพร้อมแล้วมาใส่เลยครับผม นี่นะสภาพไม้ครับพี่น้องผม สภาพไม้กับน้ำแกง ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับผม นี่นะครับหน้าหน้าน้องสาวทั้งผุนก็เป็นสาใหญ่ครับผมลงไปผุนก็เป็นห่วยแล้วก็ ไหลลงไปชนประท่านแล้วก็ต่อลงลำเสบายครับพี่น้องผม จุดนี้น้ำสีท่วมเป็นประจำ มามามามันใส่เบ็ดเลยพี่น้องผมมันสีค่ำก่อน มันมาแรงมากหาใส่เบ็ดครับพี่น้องผมหาอยู่หากิน เมื่อคืนนี่ก็มันมันเติบอยู่ ได้ปลาดุกแปดตัวครับผม ปลาดุกแปดตัวกับปลาคออีก ปลาดุกมีแต่ใส่ยังไง มาลุ้นกันว่ามือนี่สิหมานคือมือคืนบ่ นั่นครับพี่น้องผม บักหอยเชอรี่ก็หลายหลาย ใส่นี่ต้องใส่ลบบักหอยเชอรี่ครับผมบ่ให้ถึงพื้นปานใด <laughs> กับบ่ให้ไปก่อหญ้าก่อหยังเพราะว่าบักหอยเชอรี่มันสลัดครับผม ไปใส่ไปทั้งพุ่นเลยพี่น้องบัด ยามเก่าสิเป็นจังใด ย่ามเก่าย่ามเก่า มีตัวมีแต้มหรือเปล่า สีหมานกูซ้ำมือขึ้นบ่หรือสีหมานกลัวหรือสีบ่ได้บ่บ่หมานก็ต้องลุ้นกันครับผม ปลาอยู่ในน้ำมันกินก็ได้พี่น้อง มันบ่กินก็บ่ได้ มันติดก็ได้มันกินแล้วบ่ติดก็บ่ได้มันอีกคือเก่า <laughs> กินแล้วต้องติดต้องอยู่ถึงจะได้ตัว ใส่ไปเรื่อย ไม้นี่ก็อยู่ห่างจากหน้าพ่อใหญ่ชายประมาณ สองกิโลนี่ละ สองกิโลเมตรครับผม ขี่รถมา หน้าพ่อใหญ่ชายอยู่สูงน้ำแกงบ่ท่วม อันนี้หน้าแม่ท่วมทุกปีครับ ท่วมทุกปีท่วมทุกปี นี่หลังนึงใส่ยัดเข้าไปนี่นี่พี่น้องผม ใส่ลงไปเลย หลังใดมันหมานมันสิหากินเองมัน ใส่นี่หลังหนึ่ง ครับผมกะทิใส่ให้พี่ให้น้องเบิ้งซ้ำนี่ก่อนครับผม หลังจากนั้นพ่อใหญ่ชายก็ใส่ไปพูนพูนพูนละครับผมอ้อมไปทางสายใหญ่หมองเก้าพูนละครับผม ยามเก้า <laughs> ยามเก้ามือขึ้นยามมือขึ้นมือขึ้นมันเฮ็ดให้ยาม มือนี่สิเป็นจังไดต้องมาลุ้นนึงครับผมสิมีโตมีแต้มสิหมานคือมือขึ้นบ่หรือบ่หมานต้องมาลุ้นกันครับผมพ้อกันมือแลงครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายกับสิพามายามายามเบ็ดครับผม มื้อคืนมายาม ได้ปลาคอน้อย ซ้ำปนบ่อิ่ม <laughs> ต้องปนใส่บะเขือเอา ตัวเดียวเลยบ่ได้เปิดกล้องถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งครับผม นี่ครับบรรยากาศตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง <laughs> มาสวยในจักหน่อยเอาเป็นหยังข้างแข็งอยู่นี่ละ มื้อคืนนี่บ่หมานครับผม คือว่าละหากินกับธรรมชาติ <laughs> หมานก็ได้บ่หมานก็บ่ได้ ปลาอยู่ในน้ำมีหยังก็เกิดขึ้นได้ถ้ามันกินก็จังได้ถ้ามันบ่กิน ก็บ่ได้โต มาลุ้นกันครับพี่น้องผม เช้านี้สิกินแห้วบ่ มื้อคืนกินแห้วหัวบักใหญ่ <laughs> กินแห้วหัวเบ้อเริ่มเลย หลังนี้เป็นจังได โอ้ย บ่หมานบ่หมาน อ้าวหลังนี้ ไอ้ช่อน มื้อคืนบ่กิน เมื่อคืนบ่กิน กินแต่ย่ำไดวุนี่เสียชีวิตละบาดนี่โอ้ย ตัวงามๆอยู่ แต่ว่าตาย ได้ของตายหนึ่งตัวครับผม ของตายหนึ่งแต้มไอ้ช่อน เอา ปลาข้อน้ำแกงนี่ตายไว้ปลาน้ำแกง ใจเสาะ ระดับน้ำก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว พ้นขีดอันตรายละปีนี้บ่มีน้ำแกง หมดแล้วหมดแล้วไปรุ่นยามกันต่อพี่น้อง สิหมานคือมือว่านบ่มาซ้ำไม้เก่า ยามเก่า <laughs> อันนี้เขาเรียกว่ายามเก่า ยามเก่าแต่บ่เป็นคือเก่า หลังนี้ก็ เหยื่อยังคือเก่าอยู่ เอ๊ะปลามันบ่ขึ้นมากิน ว่ามันได้ยินเสียงปลาดินน้ำผุนปลาติดเบ็ดหรือแนวใดบุญ เอาเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกัน ปุ่น นกเจ้า นกเจ้าบินหนี ข้าที่ได้บินมากขึ้นนกเจ้า ข้าที่ ข้าที่บ่ได้ก็บินหนีขึ้นนกเจ้าคือกัน ทางนี้ว่ายังไง เออทางนี้ก็เงียบ ขั้นยังเทเลเทเลอยู่ หลังพุ่นก็เหมือนเดิม โอ้ หลังนี้มีดึงอยู่พี่น้อง นี่ครับผม มีดึงมีดึงนี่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  นี่ดึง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 เอาดึงคุณน้ำบึนบึนอยู่ โอ้มันมากินรอบกลางคืนมันมากินรอบเช้า เดี๋ยวจะปลดปลดปลด โอ้สิ่งกีดขวางกันไร โอ้ย โอ้ยไอช่อนป๊อกครับผม ช่อนป๊อกตัวงามหนึ่งแต้ม นี่หมานแล้วหมานแล้ว ปลาหลายหลายมันขึ้น เอ้าเรียบร้อยลงในถุง หนึ่งแต้ม ของเป็นหนึ่งตัวของตายหนึ่งตัว นี่ท่านจมลงนี่นะ มาลุ้นกันพี่น้อง อยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือไม่อยู่ นี่มันปลาไหล เห็นขาวขาวอยู่ โอ้ย ปลาคอครับพี่น้องผม โอ้ยเลยได้ เลยได้น้ำเขาบูด ได้ช่อนครับผม โตงามๆเลยพี่น้องดึงลงไปของเขี้ยไม้อยู่ในน้ำ เสียชีวิตอีกแล้วครับผม โอ้ เต่านี่หมันแต่ของตาย เอาของตายก็ถือว่าหมันอยู่ มันพอตายตัวนี้มันก็ต้องตายคือเก่า ปวดยากเถอะ ขนาดตายแล้วยังหลุดมืออยู่ ตายแล้วยังดิ้นหลุดมืออยู่ <laughs> ติดเลี่ยงหลังมาเลยนั่นหลังหนึ่ง แล้วก็มานี่หลังนี่ ติดเลี่ยงกันมาเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นทั้งนี้พี่น้อง ทั้งไฮหน้า บางหันอยู่ในสาไง อยู่ไฮหน้าเป็นยังไง ว่ามันใส่ไว้นี่ตัวละ นี่พี่น้อง นี่ตัวบ่ รู้เรียบร้อยบ่นี่ โอ้ผักบุ้งหลายแห้ง หลังนี้ก็เงียบ คันยังสีเธอเลยอยู่คือเก่าอยู่ ปลาอยู่ในน้ำไม่ใช่หมานมาน้ำก็จังได้ ไม่ใช่หมานข้าเกี่ยวหมากอยู่บ่มาน้ำก็บ่ได้ครับผม หลังนี้ก็เงียบ เงียบเงียบเงียบ หลังนี้ก็เงียบ หลังนู้นก็เงียบ พี่น้องบรรยากาศนาลีผู้ดับปลาหน่อยแซวๆอยู่ ปลามันกำลังลง กำลังลงไปมันก็ไปเจอลีมันก็ไปบ่ได้ หลังนี้ว่ายังไง คือเห็นของอยู่ ของเที่ยพักบุ้งของหญ้าไว้หญ้าไว้หลายแห้งพี่น้อง มันหลุดมันมีตัวปะ โอ้หลุดไปอีกแล้ว นี่หลังนี้ก็ขั้นโกงอยู่พี่น้อง ขั้นโกงอยู่มีตัวบ่น มีหรือบ่มี ว่ามันเห็นขาวขาว นั่นอีหลี ขาวขาว พูดอะ ตายแล้วพี่น้อง โอ้เศร้านี่หมันแต่ปลาตายหมันแต่ของตาย เจ้านี่หมันแต่ของตายพี่น้อง จากการสั้นในสูบนาสิเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมงนี่แหละ พูดอะจน จนขาวล่ะ นี่ เอาบ่เป็นหยัง กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ไปปิ้งให้หมาให้แมว รุ่นยามทั้งสาใหญ่ต่อพี่น้องผม ว่าสิมีโตมีแต้มบ่สิหมานบ่มือ โอ้ยผ่านมาได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่ของตาย มีแต่ของตาย ของเป็นไม่มี หลังนี้ก็เงียบ เป็นตะขึ้นมากินกับบ่มา ปลามันไปไหนหมด คือว่ามันไปน้ำน้ำแกงเบิดหรอบ่ ทางนี้ว่ายังไง เออ ทางนี้ก็เงียบ หลังนี้คันโกง มาลุ่นเบิ้งพี่น้องผม คันโกงลงน้ำอยู่นี่ มันตายอีกเสียชีวิตอีกแล้วบ่ โอ้ย ปลาดุกนี่มาตายอยู่สิ โอ้ย โอ้ย โตบักไงนึงพี่น้องผม พูดอะ ตายแต่ย่ามได้พูดดึงไปของเสียใหม่มันหกหลาย มามือคืนนี่บ่ติด บานี้ที่แม่นบักหอยเชอรี่ละคือไปแหบกิน พูดอะ ตัวบักไงโอ้ยเสียดายเสียดาย มันแต่ของตายเศร้านี่ เอ๊ะ มันเป็นอะไร เอ้ามันคือเก่า มันของตาย <laughs> เอ๊ะเศร้านี่เป็นจังไดหมันแต่ของตาย ปลาน้ำแกงติดข้าวเดียวลงไปของมันก็ตายเลย เพราะว่าน้ำแกงมันเป็นน้ำ น้ำที่ถือว่าน้ำขาดอากาศ น้ำขาดอากาศน้ำเสีย ก็บ่ถึงน้ำเน่า เพราะว่าใบไม้ใบหยัง พวกเศษหญ้าพวกหยังมันเน่าเนาะมันตายเนาะครับตายแล้วมันก็เน่า ถูกน้ำท่วมโดน เน่าบานเหตุให้น้ำขาดอากาศ ปลาติดเบ็ดก็เสียชีวิตไป หลังนี้เงียบ หลังใดมันเสียชีวิตเฮาก็ เอาไปพิจารณาหมักนึ่ง หลังนี้เงียบ หลังนี้ขั้นจมอีกแล้ว จมแนวใด โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันของตายอีกแล้วพี่น้องผม เอ๊ะเสาร์นี้มีแต่ของตาย ปลาน้ำแกงมันตายไว้ ลงไปของ น้ำขาดอากาศแป๊บเดียวก็ตายแล้วครับผม น้ำแกงมันเป็นน้ำขาดอากาศ ขาดออกซิเจน เพราะว่าใบไม้ พวกใบไม้พวกหญ้าพวกหยังเริ่มเน่า น้ำมันเน่าบาดนี้ก็เฮ็ดให้น้ำเสีย เดี๋ยวเวลา เวลานี้ไปเหยียบไปหยังนี่ย่ำน้ำแกงนี่เฮ็ดให้เป็นโรคตีนเปื่อยเท้าเปื่อย เงียบครับผม เบิดเบ็ดเรียบร้อยพี่น้อง ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าภารกิจซ้ำไม้เก่ากับหมานอยู่ครับผมแต่ว่าหมานแต่ของตาย <laughs> พูดอะปลาดุกตัวนี้ก็ตัวบักง่ายก็ตายกูรูเอาไปมักหนึ่งครับผม เดี๋ยวให้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ห้วยชักแลนครับผม ห้วยชักแล่นนี่แหละครับ เป็นลำห้วยพุดาปลา ปลาสูตรปลากระสูบมั้ง มันก็สีไหลลงไปผุนละครับชนประท่านละก็ลงหาลำเซบายครับผม นี่แหละ ตรงนี้มันเป็นปากปากห้องเนาะครับเอื้อนปากห้องน้องเมยสิขึ้นไปหน้าพ่อยี่ไส้ละน้ำแกงขึ้นมามันก็เข้าจุดนี้ก่อนครับผม จังว่ามันถ่วม เอาภาพบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้อง ก่อนสีล่าจากกันครับผม <laughs> มือนี้ก็สีล่าจากพี่จากน้องกันครับผม จะเป็นอันว่า มือนี้ก็ มันถือว่ามันอยู่ดอกพี่น้อง ตายก็สร้างมันเอาไปมักหนึ่งครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองทุบอลทุกผู้ทุกคนละครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมพญายไส้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พญายไส้น้ำในเด้อครับเด้อ มือแรงสงสัยสีลงไปพูนหรอพูน ลงไปทางหนาส้นครับผม จะว่าสีท่านเขาบ่คนใส่เบียดหลายครับผม พอกันไหมคลิปหน้าซับครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้ทุกคนรักษาสุขภาพครับผมสวัสดีครับ